สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันตอนเที่ยงครับพี่น้อง ว่าสิไปเข้าหมายเก่า อากาศก็ยังบ่ทรงสิดีๆ ซะเด้ หรือว่ามันสิจั่งใด หรือมันสิครึ้มตอนสายๆ ตอนบ่ายมาก็บ่จัก เดี๋ยวไปพ้อกันในพุ่มเก่าเลยครับพี่น้อง ไปครับ โอ้ ปลากายไหม มาพี่น้อง หมายเก่าครับ แต่นั่งตำแหน่งใหม่พี่น้อง เพียกมาหน่อยหนึ่ง ตะกี้นั่งอยู่นี่พี่น้อง หม่องนี้ครับ มันจะยับมาทางนี้จักหน่อย เพราะเขาบ่ตื่น เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง หมายเก่าเนี่ย ครั้งที่สามแล้วครับนี่ สิเป็นจั่งใด มันสิมีโตบ่ อากาศบ่ดีแล้วมื้อนี้ บ่มีแดดเลย ครึ้มเบิดมื้อเลย ครึ้ม ฝนรินพร้อมพี่น้องมื้อเช้านี้ ฝนจั่งใดสิตกจนสิฮอดปีใหม่แล้วยังสิมาตกอยู่ ฝน โอ้ ซุมื้อนี้จักเป็นจั่งใด เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้อง สิขึ้นได้บ่ล่ะพี่น้อง ลึกๆ ครับ โอ้ ขึ้นในอุ้มซะเนาะพี่น้องเอ้ย เข้าพุ้นแล้ว โอ้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว บังอีกแล้ว นกอีกแล้ว ใส่กำลังกิน นกเลยพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก ฮะ อู้ นั่งจนสิค่ำพี่น้อง บ่าย 3 กว่าแล้ว มาแต่เที่ยง มื้อนี้ปลาดู่น้อยบ่เห็นเลย ว่าบ่เห็นก็เห็นตัวสองตัวอยู่ เฮ้ย ขึ้นบ่นะ อย่าไปเข้าเขี้ยแม่ล่ะ โอ้ย โอ้ย นี่สมองมันปวด โอ้ย โอ้ย คือบ่ถอยขึ้นล่ะ โอ้ย นี่ได้ลงเถอะเว้ย เอานี่สั้น โอ้ย เซ็งเด้บัดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวรอก่อน รอให้เขาดิ้นลงไปก่อน ขึ้นได้บ่ล่ะ บ่ยอมลงละ อยู่ โอ้ย สั้นเนาะ แม่ ดึงคักหลาย ดึงคักหลายพี่น้องเอ้ย นี่ เกียร์ขี้ดินล้อมอ้อมเลย บ่ได้ดิ้นเลย ปลาตัวนี้พี่น้อง ปิดลงซื่อ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ประมาณ 2 กิโลกว่า นั่งตรงจนวินพี่น้องเอ้ย นั่งถ่า เพราะว่าปลามันยิ่งดูแล้วมันเป็น เอ้ย มีแต่ตม มันก็อยากแขะพี่น้องเอ้ย แต่ซุ่มน้อยๆยังบ่เห็นเลย เห็นน้อยๆ มันสองตัว หางบ่ไทย สิได้ตัวเดียวพอเลยแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันค่ำแล้ว ไป เดี๋ยวขออนุญาตขนของออกข้างนอกก่อนครับ ไปครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย เกียกขี้ตมลมอมเลย ได้สามตัวแล้วมั้ง อุ้มนี่พี่น้อง มื้อละตัว แต่มันก็ไคอยู่ ไคกว่าฟาว แต่ซุ่มน้อยๆ ยังบ่เห็นแล้วพี่น้อง แคะติบัด สิบ่ไคเข้ากลุ่มจุ่มยิงหลายเที่ยเนาะ สามเที่ยแล้ว ตัวแรกที่บัก 7 โล 8 ขีดนี่พี่น้องเอ้ย อุ้มสะเทียนเลยนะ รถก็อยู่ไกลนะพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นป่าหญ้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศบ่เป็นใจปานใด ฝนรินพร้อมซะแล้ว แต้มเดียว โอเคพี่น้อง ใส่งามๆ อยู่ครับ ใส่รถเลย ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้ายังพ้อกันไหม มื้อละแต้ม ไคกว่าฟาวพี่น้อง ไป เข้าบ้านครับ